ทีนี้ขั้นตอนของการใส่เพลงนะครับ เราก็มาที่หัวข้อ insert เนาะแล้วก็ไปโหลดเพลงมานะครับ มีเว็บไซต์หลายเว็บไซต์เนาะอย่างเช่นเว็บไซต์นี้เดี๋ยวจะโพสต์ไว้ข้างใต้ description นะครับในข้างล่างตรงนี้นะครับเนาะเราก็ไปโหลดเพลงมานะครับ พอโหลดเพลงมาแล้วเนี่ยนะครับมันก็จะเป็นเนาะเดี๋ยวขออนุญาตหาไฟล์เพลงก่อนครับเป็นไฟล์ mp4 นะครับเนาะเราก็คลิกที่ตรงนี้นะครับหัวข้อ insert แล้วก็มาที่ audio นะครับ audio กด audio on my PC นะครับที่เราเซฟไว้นะครับปุ๊บ แล้วก็หาว่าเราเซฟไว้ที่ desktop อยู่ตรงโฟลเดอร์ไหนนะครับ กด insert เข้าไปได้เลย ก็จะมีรูปลำโพงขึ้นมาแบบนี้นะครับ นี่รูปลำโพงขึ้นมาแบบนี้ ทีนี้เราก็จะต้องมาตั้งค่าเล็กน้อยนะครับ ในหัวข้อของ playback ตรงนี้นะครับ เพื่อให้เพลงของเราเนี่ยมันเล่นจนกระทั่งสิ้นสุดสไลด์นะครับนี่ playback นะครับ ขั้นตอนนะครับเราก็มาตั้ง play in background ตรงนี้ครับ คลิกเลือกไปได้เลยนะครับ แล้วก็สามารถตั้ง fade in fade out ของเพลงได้นะครับ ตั้งสัก 1 วินะครับ ก่อนเพลงจะเข้าให้มันเบานิดนึงนะครับ แล้วก็ fade out นะครับอีก 1 วินะครับ มันก็จะออกไปเบาค่อยๆ คลอเบานะครับ ก็จะประมาณนี้ volume เราก็สามารถตั้งได้นะครับ low high medium นะครับเนาะอันนี้ขึ้นอยู่กับความชอบเลยนะครับ แล้วเราก็ลองกดเล่นดู ก็จะประมาณนี้นะครับ ขั้นตอนของการใส่เพลงนะครับ ก็วันนี้ก็จบแต่เพียงเท่านี้นะครับยังไงอย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ครูแทนด้วยนะครับเนาะวันนี้ก็ขอบคุณมากครับ